สวัสดีครับ ผมนายเอกภพรอดทุกข์เลขที่ สามสิบ นักศึกษาปริญญาตรีปีที่หนึ่งห้องหนึ่ง สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า ผมทำงานอยู่ในบริษัทกุลธรเคอร์บี้จำกัดมหาชน รายละเอียดของสถานประกอบการ บริษัทกุลธรเคอร์บี้จำกัดมหาชน ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยกลุ่มซิมะกุลธรและกลุ่มเคอร์บี้กรุ๊ปประเทศออสเตรเลีย รวมกับกลุ่มผู้ผลิตตู้เย็นในประเทศไทย และบริษัทเงินทุนอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ผลิตมอเตอร์คอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบ หน้าที่ของผมทำงานอยู่หน่วยงาน Maintenance มีความหน้าที่ความรับผิดชอบคือ ซ่อมแซมเครื่องจักรที่เสีย breakdown ประจำวัน และทำ Preventive Maintenance รวมถึงการ overhaul เครื่องจักร ภาพการประชุมแผนงานรวมกับฝ่ายผลิต ติดตามงานว่าติดขัดงานตรงจุดไหน และมีเครื่องจักรเสียที่ยังค้างซ่อมอยู่หรือเปล่า เพื่อที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหา เพื่อให้ผลิตงานได้ตามกำหนด ภาพต่อมาคือภาพการปฏิบัติงาน รูปภาพนี้เป็นการปรับเซตค่า torque ให้กับเครื่องจักร เนื่องจากน็อตขันชิ้นงานไม่ได้ค่าตามมาตรฐาน เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนด จึงปรับค่า torque ของเครื่องจักรใหม่ ภาพต่อมาคือการโหลดโปรแกรมจอมอนิเตอร์เครื่อง test คอมเพรสเซอร์ เนื่องจากโปรแกรมหาย สาเหตุมาจากแบตเตอรี่ backup หมด ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่และทำการโหลดโปรแกรมใหม่ ภาพต่อมาการ test robot เชื่อมคอมเพรสเซอร์ เนื่องจากแนวเชื่อมไม่ตรงตำแหน่ง จึงทำให้คอมเพรสเซอร์เสีย ภาพต่อมาคือการ overhaul เครื่องจักร ทำการเปลี่ยนตู้ เปลี่ยนสายและอุปกรณ์ control ภายในตู้ใหม่ทั้งหมด สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการปฏิบัติงานในสถานประกอบการ หนึ่ง ได้เรียนรู้จากการจัดระบบต่างๆของ Maintenance และบริษัท สอง ได้เรียนรู้ถึงอุปกรณ์ต่างๆ และลักษณะการทำงานของอุปกรณ์นั้นๆ เช่น เซ็นเซอร์ รีเลย์ แมกเนติก พี แอล ซี ซี เอ็น ซี และอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ สาม ได้เรียนรู้ถึงการ wiring ตู้ control ระบบควบคุมต่างๆ และรู้จักวงจร control วงจร power สี่ ได้รู้จักการอัปโหลดดาวน์โหลดโปรแกรม พี แอล ซี และ ซี เอ็น ซี ของเครื่องจักร ห้า ได้เรียนรู้ การอยู่ร่วมกันภายในองค์กร การปรับตัวต่างๆเข้ากับระบบ และนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ